ฮ่าฮ่าอย่างนั้นแหละใช่เลยอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละฮ่าฮ่าฮ่าแกล้งคนนี้มันเถอะอะไรวะเนี่ยผีเหรอวะ
เฮ้ยแกนะ
ฮะ
รักเจ้านี่มากใช่ไหมล่ะ
อะไรวะนั่นนาย นี่แกเป็นใครกันวะแล้วดูท่าเดินมันสิ เฮ้ยผมไปไม่ได้แล้วเกินไปแล้วอย่างนี้แกต้องโดนปืน โหก็เจ๋งดีนี่เออ เออเออทำได้เหรอนี่ เกินไปเกินไปแล้วเอามาเลยท่าข้า บ้า อะไรวะเนี่ย เฮ้ยแกต้องโดนดีแน่อะฮะ อะไรกันความเร็วนี่มัน เร็วนั่น ฮะ นี่แกไม่ธรรมดาเลยนี่นะโอเค เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนเออ
งามงามอร่อยมากๆเลย
เออ
จะเออ
เออ
เอ้ยอะไรอ่ะ
เออ บ้าเอ้ย
อะไรอ่ะเดี๋ยวก่อนนะ
นี่มันอะไรวะเนี่ย
รู้สึกแปลกๆก่อนด้วย
จงรับไปซะ
ทำไมทั้งห้องเหลือฉันคนเดียวเออเดี๋ยวเดี๋ยวไม่นะนั่นไงกูว่าแล้วเฮ้ยอย่านะ
ไปเลย ถูกตัดระบบเชื่อมต่อฮะนี่แก
มีแค่นี้สินะ
ฮะเดี๋ยวก่อน นี่แก เออ เออ บ้าเอ้ยมันหายตัวไปได้ โอ้ย
นี่ฉันอยู่ไหนกันเนี่ยเออเฮ้ย
นั่นแกคิดจะทำอะไรนะ
เฮ้ย
นั่นมัน
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
ของของฉันต่างหาก
นี่นายหักหลังฉันนี่นายไม่ใช่เพื่อนฉันเหรอ
ฉันก็แค่ คนที่ไม่มีเพื่อน